สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพาทัวร์คอนโด Rhythm สาทรห้อง 66 ตารางเมตรกันค่ะ หากใครเพิ่งเข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรก ยังต่อไม่ติด ตรงมุมขวาบนของคลิปนี้ก็จะมีแนะนำคลิปก่อนหน้าที่จะเล่าเกริ่นภาพรวมของทั้งโครงการ Rhythm ไปแล้วบางส่วนนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะสามารถรู้ที่มาที่ไปของโครงการก่อนที่จะได้ดูเนื้อหาในคลิปนี้ต่อไปได้อย่างรู้เรื่องค่ะ ในส่วนของคอนโดที่เราจะมารีวิวกันในห้องนี้นะคะ ก็จะมาด้วย type 2 bedrooms ก่อนค่ะ ก็คือเนื้อที่ 66 ตารางเมตรนะคะ หรือฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก และ 1 โซนครัวกันก่อนค่ะ และในคลิปหน้าเราก็จะมารีวิวห้อง type 1 bedrooms กันค่ะ และในระหว่างที่แอดกำลังแนะนำแต่ละโซนไปนะคะ ที่มุมซ้ายก็จะมี simulation แปลนห้อง แนะนำตามโซนที่แอดกำลังพูดอยู่ค่ะ เพื่อที่ระหว่างที่คุณผู้ชมดูเนี่ยจะได้ไม่งง เราก็จะมาเริ่มดูกันเลยค่ะ ตั้งแต่เข้าห้องมาเมื่อเปิดประตูสวิงซ้ายเดินเข้ามาก็เจอกับห้องครัวอยู่ทางขวา ใน part ของโซนครัว เราก็เจอตู้เย็น built-in pantry แล้วก็จะมีการฝังเตาไฟฟ้าและ hood เข้ามาให้พร้อมกันเลยค่ะ ก็จะเป็นของแฟรงเก้ค่ะ มีไมโครเวฟมาให้ด้วยนะคะ และถ้าเราเปิดตู้ที่เขาบิวทับปล่อง hood เอาไว้เนี่ยก็จะพบว่าเก็บของได้เพิ่มอีกเยอะเลยค่ะ หน้าบานของตู้ลอยก็จะเป็น soft close นะคะ ที่จะช่วย slow ความเร็วขณะปิดไม่ให้กระแทกเสียงดังกันค่ะ เมื่อมี hood ดูดควันขณะทำอาหาร สิ่งที่มาคู่กันคือสปริงเกอร์แล้วก็ที่ตรวจจับควันนะคะ ก็standby จัดระยะกันตามห้องเลยค่ะ ส่วนของตรงซิงค์ล้างจานกันนะคะ เป็นสิ่งที่แอดชอบที่สุดเท่าที่เคยเจอมา เพราะว่าถ้าหากเราเนี่ยไปซื้อครัวสำเร็จก็จะไม่ได้เจออะไรแบบนี้เลยค่ะแบบรางระบายน้ำที่มาในรูปของงานดีไซน์ฝังเอาไว้กับ top ของตัวเคาน์เตอร์เอาไว้แล้ว ในขณะที่ถ้าเราหันไปทางซ้ายเนี่ยจากตรงตำแหน่งเดิมที่เราเพิ่งหันทางขวาไปเจอครัวค่ะ ทางซ้ายฝั่งเดียวกับประตูทางเข้าอะค่ะ ถ้าเราเปิดสวิงไปก็เจอกับตู้เก็บรองเท้านะคะ ที่ด้านในเนี่ยจะมีช่องระบายอากาศเอาไว้ไม่ให้อับชื้น ถ้าดูเผินๆเนี่ยตัวหน้าบานของตู้เนี่ยจะค่อนข้างเข้าธีมกับห้องเลยค่ะ และอีกทั้งข้างๆกันนะคะ ที่อยู่ด้านหลังประตูก็คือจะเป็นโซนซักล้างค่ะ ที่วางเครื่องซักผ้าไว้ แต่พรางด้วยหน้าบานเต็มที่ถ้ามองเผินๆเหมือนกัน ก็จะเหมือนตู้เก็บของเข้าธีมกับห้องเลยค่ะ เมื่อเราเดินตรงผ่าน2โซนนี้เข้ามาทางหน้าต่างค่ะ ก็จะเจอกับโซน living ค่ะ ที่มาพร้อมกับโซฟาสี soft ๆโต๊ะกาแฟ top กระจก temper ทีวี 40 นิ้วพร้อมกับ sideboard ที่มาคู่กับชั้นวางของติดผนังนะคะ ที่เมื่อถ้าเรามองไปที่ระเบียงเนี่ยก็จะเจอกับวิวเมืองสวยๆ และเมื่อเราสังเกตไปทางซ้ายมือค่ะ ก็จะเจอกับราวแขวนผ้าแบบ collapsible rail ติดผนังพร้อมใช้มาให้ด้วยนะคะ จากโซนนั่งเล่นเดินเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่ห้อง Master Bedroom ก็จะเจอกับเฟอร์นิเจอร์ fully furnished นะคะ ที่ประกอบไปด้วยเตียงฐานเตียง ทีวี 32 นิ้วที่มาพร้อมกับ sideboard ติดผนัง ที่ซึ่งถ้าเรามองแบบ in detail เนี่ย เราก็จะเจอกับการออกแบบบังตาแบบเปิดได้มาให้ด้วยกันใน sideboard ของทุกชิ้นทำให้มุมมองเวลาเรามองทีวีอะค่ะแล้วเรามองไปที่อื่นเนี่ยก็คือจะดูสวยงามไม่รกตาลงอีกมุมหนึ่งข้างเตียงก็คือโต๊ะเครื่องแป้งและห้องน้ำกำแพงโปร่งพร้อมอ่างอาบน้ำแยกก๊อกร้อนเย็นให้เสร็จสรรพที่ทำให้เราเนี่ยสามารถดื่มด่ำกับวิวเมืองสวยๆได้ขณะ enjoy พักผ่อนวนไปนะคะ มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้า built-in ตรงทางเดินเชื่อมไปห้องน้ำสุขภัณฑ์ฉากกั้นก็condition ดีดีไซน์เก๋ค่ะ มาพร้อมกับดูดอากาศ ตัดภาพกลับมาที่ห้องนอนที่ 2 กันบ้างนะคะ ก็จะมีการบิวชั้นวางของ พร้อมเตียง แนบที่นั่งริมหน้าต่างให้ข้างๆกันก็มีตู้เสื้อผ้าพร้อมโต๊ะเครื่องแป้ง และสุขภัณฑ์ฉากกั้นพร้อมที่ดูดอากาศให้สะอาดสะอ้านเรียบร้อยสวยงามพร้อมอยู่พร้อมใช้งานเลยนะคะ และทุกห้องก็มีการติดแอร์เครื่องทำน้ำร้อนพร้อมอยู่มากๆเลยค่ะ ซึ่งส่วนตัวจากที่เข้าไปชมมาหากใครดูหนังเกาหลีบ่อยๆ ชอบมีคำพูดติดปากที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือคอนโดสูงๆ วิวสวยๆ ยิ่งติดแม่น้ำยิ่งมีมูลค่าสูงนะคะ จากความเห็นส่วนตัวคอนโด Rhythm นี่คือหนึ่งในอสังหาที่เมื่อเห็นแล้ว premonition จากภาพในหนังก็จะโผล่ขึ้นมาเลยค่ะ เพราะถ้าหากจะดึง check box ออกมาติ๊กกันคอนโดที่นี่คือมีพร้อมมากเลยค่ะ